ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยวันนี้นะ เราได้ยินข่าวล่ามาแรงนะคะ breaking news เลยนะ มีคนบอกว่าวันนี้เขาจะปล่อยจรวดขึ้นยานอวกาศ
ฮะจรวด
ใช่ เป็นจรวดที่แบบลำใหญ่ๆเลยเหมือนจรวดที่แบบออกนอกโลกไปเลยทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์ เพราะว่าเขาอะไม่ให้คนนอกเข้าจ้าแต่เราจะมาบินโดรนนี้เป็น life hack ที่ดีมากเลย
เดี๋ยวก็โดนจับแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยไม่โดนหรอก โดนจับ โดนก็โดนจับไปเลยไม่เป็นไรหรอก วันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะออกแล้ว ไปจรวด ไป โอ้ยทุกคนทุกคนสวยมากเลยตรงเนี้ยอันนี้คือแบบว่าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะทุกคนนะ เป็นช่วงบรรยากาศแบบ autumn นะคะทุกคน โอ้โห ใบไม้จะร่วงแล้ว เพราะมันจะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่า เอ๊ะทุกคนเห็นอันจรวดไหมอะกระสวยอวกาศเขาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราตามดูกันก่อนนะคะ เรา <gasps> เจอแล้วนี่ไง กระสวยอวกาศสีแดง เดี๋ยวก่อนนะ ใครอะเดี๋ยวนะ พอแป๊บนึง คนที่จะขึ้นอวกาศ อย่าบอกนะว่าคือสามสาว Kpop Demon Hunter หรือเกิร์ลกรุ๊ปนักล่าปีศาจเดี๋ยวก่อนนะ ที่กูดูข่าวมา เขาจะไปสำรวจอวกาศที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ <gasps> หรือว่าสาวๆ Kpop Demon Hunter นักล่าปีศาจจะเข้าไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่อยู่บนดาว เป็นไปได้ทุกคนหุยไม่ธรรมดาเลยอ่ะโอ้เก่งมากเก่งมากสามสาวโวฮันทริกนะคะ นอกจากร้องเพลงเก่งแล้วก็จะพุ่งจรวด <gasps> สามสาวขึ้นไปแล้ว ทุกคนจรวดขึ้นไปแล้ว นี่เป็น โอ้โห วิวัฒนาการของประเทศสลาดเรา โอ้โห สาวๆสู้สู้สาวๆสู้ตาย สาวๆไว้ลายสู้ตายสู้สู้ไม่ได้สู้ตายมันคงไม่ดีนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราตามสาวๆไปดีไหมโอ้ยไม่ได้ดิ แต่ว่าพี่กูรู้สึกว่า เอ๊ะจะไปกระสวยอวกาศเดียวจรวดเดียวเหรอ เดี๋ยวเราลองมองด้านบนนะคะ นี่สาวๆพุ่งไปด้านบนนี้หรือเปล่า นี่สีส้มๆอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ เอ๊ะแต่ว่ากระสวยอวกาศแบบนี้นะ มันสามารถขึ้นไปบนอวกาศได้เลยนะ เหมือนพวกคนที่ขึ้นไปแบบว่าเหยียบดวงจันทร์อย่างเงี้ยทุกคนไปสำรวจอวกาศอะโอ้สาวๆ Kpop Demon Hunter นี่ไงนี่ไงดวงจันทร์นี่ไง นี่เขาไปสำรวจดวงจันทร์แบบนี้เลยทุกคนนี่ดวงจันทร์นะจะเป็นผิวตะปุ่มตะป่ำนะคะ แต่โดรนของเราไม่สามารถบินไปถึงอะสิ เพราะว่าโดรนของเราอะคือมันสามารถอยู่ได้แค่ด้านล่างนะคะ โอเค เรามาดูกันไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ บนอากาศมีอะไรอะทุกคน <gasps> กระสวยอวกาศเหมือนระเบิด ทุกคน ตอนนี้พี่คุณเหมือนได้ยินเสียง โซดาป๊อปโซดาป๊อปอยู่ด้านล่าง นอกจากเสียงระเบิดแล้วก็มีเสียงโซดาป๊อปเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เฮ้ยนี่มันห้าหนุ่มโซดาป๊อปนี่ เฮ้ยตื้อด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 ื้อโซดาป๊อปโซดาป๊อปเฮ้ยหนุ่มๆมาดูแล้วให้กำลังใจสาวๆที่กำลังขึ้นยานอวกาศ เฮ้ยทำยังไงดีเอ้า ทุกคนตอนนี้คลื่นโซน่าของยานอวกาศมันทำให้โดรนของเราค้างเฮ้ยเดี๋ยวนะดูจูนแป๊บหนึ่งนะฮ่าฮ่าโอเคไปกันต่อมาไหมมาโอ้มาแล้วเฮ้ยทุกคนยานอวกาศ อีกลำหนึ่งของห้าหนุ่มโซดาป๊อปกำลังขึ้นไป นี่เป็นยานอีกลำหนึ่งที่เป็นยานฝาแฝดนะคะคือหนุ่มๆอ่ะน่าจะเป็นห่วงสาวๆก็เลยขึ้นไปตามเฮ้ยหวังว่าจะไม่ใช่ขึ้นไปแบบไปเป็นปีศาจนะทุกคนนะเฮ้ยไปอันนี้คือรอบนอกที่แบบว่าหญ้ารกร้างมากทุกคนคือตอนนี้นะเราไม่แน่ใจว่า เฮ้ยอันนี้อะไรสุสานเนาะ อ๋อไม่ใช่ซากปรักหักพังนะคะ ซากปรักหักพังเพราะว่าอันเวลาเขาปล่อยจรวดนี่ทุกคนเขาจะปล่อยที่ที่แบบว่าห่างไกลคนนิดนึงนะเพราะถ้าใกล้หมู่บ้านคนเนี่ยค่ะคือแถวนี้นะจะมีซากปรักหักพังมากเลยนี่ มันเป็นร่องรอยของการถีบตัวของเชื้อเพลิงควันนะคะฟู่เวลาขึ้นไปบนอวกาศนะคะ เฮ้ยจรวดแบบนี้นะเห็นแค่นี้นะทุกคนมวลสารมันเยอะมากๆเลยนะมันสามารถทำให้แบบว่านี่มอดไหม้เป็นจุนได้เลยต้นไม้ตรงนี้นะล้มระเนระนาดไปเลย หุย แต่ว่าถนนทางนี้นะ ไม่มีปีศาจแฮะไม่มีปีศาจมาส่งสาวๆวง Kpop Demon Hunter นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเรามีลาสาวผมม่วงของเราอะขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วระเบิดไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะทุกคนนะเฮ้แต่ว่าพี่ก็มีลางสังหรณ์ว่าตรงนี้มันจะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า ทุกคนเรามาดูกันนะว่ามุมนี้จะมีสัตว์ประหลาดอีกหรือเปล่านะที่ใครจะมาขึ้นยานอวกาศอีกนะ เฮ้ยหรือว่าเราจะไปดูบนฟ้าดี เฮ้ยนอกจากเมื่อกี้ที่แบบว่า ยานมันระเบิดบนท้องฟ้าไปแล้วยานของสาวๆอ่ะจรวดของสาวๆระเบิดบนท้องฟ้าแล้วอ่ะเราก็เห็นแค่ดวงจันทร์ที่มัน กระมิบกระมอบกระมิบกระมอบอ่ะพร่างพราววิวับวิวับอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าถ้าสัตว์ประหลาดอ่ะมันทำให้สาวๆเครื่องบินตกนี่ก็คือมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ดีมากเลยเนาะไม่ใช่สิเครื่องบินจรวดตกอะสิทุกคนเฮ้ยมาดูกัน หลังจากที่เราส่องดวงจันทร์แล้วเราก็เจอแสงที่มันวาบออกมา นี่มันคือ กาแล็กซี่ช้างเผือก กาแล็กซี่ทางช้างเผือก อย่าบอกว่าสาวๆวงฮันทริก Kpop Demon Hunter ส่งสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือของเรา หุยไม่ใช่แล้วมั้งทุกคนใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ระยิบระยับระยิบระยับ เฮ้ยในนี้จะมีสัตว์ประหลาดไหมทุกคนเฮ้ยเอาใจช่วยสาวๆให้ขึ้นไปดวงจันทร์ได้ด้วยเถิดอ้าว วับกลับมาแล้วใช่ไหม มอดไหม้เป็นจุนแล้วก็อ้าววับกลับมาแล้วค่ะเป็นจริง อย่าบอกนะว่า สาวๆ Kpop Demon Hunter ไม่ได้กลับมาทั้งรูมิโซอี้มีรา ทุกคน สาวๆ ขึ้นไปอยู่บนอวกาศแล้วก็จรวดระเบิดแล้ว <gasps> ไม่จริง สาวๆจรวดระเบิด